การศึกษานั้นเป็นเรื่องของปวงชน เป็นเรื่องของคนทุกคนที่ต้องมาร่วมกันรับผิดชอบในเรื่องของการที่จัดการศึกษา นอกจากเน้นกระจายอำนาจไปสู่การศึกษาแล้ว ผมคิดว่าการที่คนทุกคนจะต้องร่วมกันระดมทรัพยากรเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เพราะฉะนั้นในพระราชบัญญัติฉบับนี้จะต้องมีกองทุนเพื่อเป็นหลักประกันในเรื่องดังกล่าว 2 เรื่อง คือ 1 กองทุนครูแห่งแผ่นดินที่ได้พูดไปแล้ว ซึ่งเรามีทุนประเดิมแล้ว 120 ล้านนะครับ 2 กองทุนเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา ซึ่งเราก็มีกองทุนประเดิมอยู่แล้ว 105 ล้าน เพียงแต่อยากเห็นกฎหมายรองรับ เพื่อที่จะได้ขับเคลื่อนในการที่จะดำเนินการ โดย คณะกรรมการนโยบาย การศึกษาแห่งชาติ จะได้ช่วยกันในการที่จะผลักดัน ให้เกิดรูปแบบวิธีการการบริหารจัดการ ตลอดถึง การติดตามผลและ การดำเนินการถึง ประสิทธิภาพประสิทธิผลและความเป็นไปได้ ระบบการศึกษานั้นต่างกว่าระบบอื่นนะครับ เป็นระบบที่จะต้องมีกฎหมายรองรับที่ดี เป็นระบบที่ต้องมีกฎหมายที่ชัดเจน เป็นระบบที่จะต้องมีผู้บริหารจัดการทั้งในระดับกระทรวง ทั้งในระดับ การบริหาร ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาปฐมวัย การศึกษาในระดับมัธยมศึกษา การศึกษาอาชีวศึกษา การศึกษาในระดับอุดมศึกษา และการศึกษา นอกโรงเรียน ซึ่งเน้นทั้ง นอกโรงเรียนในระบบ และนอกโรงเรียนที่เป็นการศึกษาตลอดชีวิตต่อไป ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะขับเคลื่อนกฎหมายดังกล่าวนี้ ให้เป็นหลักสำคัญ ในการที่จะเป็นกฎหมายหลักในการบริหารการศึกษาของประเทศ เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงการศึกษาไปสู่โลกยุคอนาคต และเราอยากเห็นเด็กไทยของเราเป็นพลเมืองที่ดี มีความรู้มีความสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข มีความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย